สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มาจากหนังสือจิตวิทยาแห่งเงินหรือ The Psychology of Money ของ Morgan Housel นะคะ คือหนังสือเล่มนี้เขาจะเจาะลึกไปที่ พฤติกรรมแล้วก็ความคิดของเราเกี่ยวกับเงิน ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันสำคัญกว่าตัวเลขหรือว่าความรู้เทคนิคต่างๆซะอีกนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันว่าทัศนคติความเชื่อ หรือบางทีก็เป็นอคติของเราเองนี่แหละ มันส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็ความมั่งคั่งในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีแนวคิดหนึ่งที่อ่านแล้วแบบสะดุดเลยคือไม่มีใครบ้าค่ะ No one's crazy คือบางทีเราเห็นคนอื่นตัดสินใจเรื่องเงินแปลกๆ แล้วเราก็แบบ เอ๊ะทำไมทำงั้น แต่หนังสือบอกว่า เออ ทุกการตัดสินใจน่ะ มันมีเหตุผลในโลกของคนคนนั้นเอง ซึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบต่างกันสุดๆ เลยนะคะ
อ๋อ ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย คือมันชี้ว่าประสบการณ์ส่วนตัวของเราแต่ละคนเนี่ยแหละครับ ที่มันแบบจำกัดมากๆเลย แล้วมันก็สร้างความจริงเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ไม่เหมือนกันเลย คนที่โตมาในยุคเศรษฐกิจดีๆ ก็อาจจะมองความเสี่ยงแบบหนึ่ง ต่างกับคนที่เจอวิกฤตมา อะไรแบบนี้ครับ พอเข้าใจตรงนี้มันก็ช่วยให้เราไม่ไปตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป แล้วก็รู้ว่าคำแนะนำการเงินแบบสำเร็จรูป มันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนจริง ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ พอพูดถึงประสบการณ์นะคะ ก็นึกถึงอีกเรื่องเลย คือโชคและความเสี่ยง สองอย่างนี้เหมือนจะเป็นปัจจัยใหญ่เหมือนกัน แต่ว่า ถูกมองข้ามไป หรือบางทีเราก็ประเมินมันน้อยไปหน่อยเนาะ เวลาวัดความสำเร็จความล้มเหลวทางการเงิน
ใช่ครับ ใช่เลย การยอมรับว่าโชคมันมีส่วนในความสำเร็จ แล้วก็ความเสี่ยงมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ ถึงแม้เราจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ มันช่วยให้เรามองภาพรวมได้ชัดขึ้น ไม่ใช่แค่แบบหลงไปกับการ ยกย่องแค่ความสามารถของตัวเองอย่างเดียว มันทำให้เราถ่อมตัวมากขึ้นเวลาสำเร็จ แล้วก็ไม่โทษตัวเองทั้งหมดเวลาเจอเรื่องแย่ๆ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญต่อจิตใจในการลงทุนยาวๆมากเลยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่คนมักจะ สับสนกันบ่อยๆนะคะ คือความต่างระหว่างความรวย being rich กับความมั่งคั่ง being wealthy หนังสือเล่มนี้บอกชัดเลยว่ามันคนละเรื่องกันเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ คนละเรื่องเลย คือความรวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่าย ๆ ครับ รายได้สูงๆ รถแพงๆ บ้านหลังใหญ่ ๆ อะไรพวกนั้น แต่ความมั่งคั่งหรือ wealthy เนี่ยมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นครับ มันคือสินทรัพย์ที่เราไม่ได้เอาไปใช้จ่าย เป็นเงินที่มันยังทำงานสร้างผลตอบแทนให้เราอยู่เงียบๆอะครับ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือความมั่งคั่งเนี่ยมันซื้ออิสรภาพแล้วก็เวลาให้เราได้ ซึ่งเงินเยอะๆที่เรามีวันนี้อาจจะให้ไม่ได้ก็ได้นะครับ มันคือความสามารถที่จะแบบทำอะไรที่เราอยากทำเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราอยากทำอะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ อิสรภาพกับเวลา
พอพูดถึงการสร้างความมั่งคั่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะ หนังสือกลับไปเน้นเรื่อง basic มาก ๆ อย่างการออมเลย ถึงก็บอกว่าอัตราการออมเนี่ยอาจจะสำคัญกว่ารายได้หรือผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยซ้ำอันนี้ตอนแรกฟังดูก็เอ๊ะนิดนึงนะคะ
ครับผม คือพลังของการออมมันอยู่ที่ว่าเราควบคุมมันได้ไงครับ ในขณะที่พวกผลตอบแทนการลงทุน หรือแม้แต่รายได้เนี่ย มันอาจจะผันผวนขึ้นกับปัจจัยภายนอกเยอะแยะไปหมด แต่ว่าอัตราการออมเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำหนดเองได้เลยครับ การมีวินัยออมสม่ำเสมอ มันช่วยสร้างฐานที่มั่นคง และทำให้เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามผลตอบแทนสูงๆ ที่มันก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงสูงๆเสมอไปนะครับ มันคือการสร้างความมั่งคั่งจากพฤติกรรมของเราเองจริง ๆ
ค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องการวางแผนเหมือนกันนะคะ หนังสือเขาเตือนว่า แผนน่ะมันผิดพลาดได้เสมอ คือส่วนสำคัญที่สุดของการวางแผนก็คือการวางแผนรับมือตอนที่แผนมันไม่เป็นไปตามแผนนะคะ ฟังดูเหมือนเล่นคำนะคะ แต่มันจริงมากๆเลย
ใช่ครับครับ แล้วนั่นแหละครับ มันนำไปสู่ความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า margin of safety หรือการมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้นะครับ และก็การเป็นคนสมเหตุสมผล คือ reasonable มากกว่าที่พยายามเป็นคนมีเหตุผลสมบูรณ์แบบ หรือ rational ตลอดเวลา เพราะในโลกความเป็นจริงที่มันไม่แน่นอนเนี่ย การที่เรายืดหยุ่นได้ การเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องไม่คาดฝัน มันสำคัญกว่าการยึดติดกับแผนที่ดูดีมากๆ แต่เปราะบางนะครับ มันช่วยให้เราอยู่รอดในเกมการเงินระยะยาวได้ดีกว่า
สรุปแล้วการได้มาคุยเจาะลึกแนวคิดจากจิตวิทยาแห่งเงินวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า การบริหารเงินจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องสูตรตัวเลขหรือกราฟเลย แต่มันคือการเข้าใจแล้วก็บริหารจัดการพฤติกรรม อคติแล้วก็อารมณ์ของตัวเราเอง ซึ่งอันนี้แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ สู่ความสำเร็จทางการเงินที่ยั่งยืนนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ๆ นะครับ การเข้าใจจิตวิทยาพวกนี้มันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องพอร์ตลงทุนนะ แต่มันอาจจะช่วยให้เราออกแบบชีวิตที่มีความสุข มีความหมายมากขึ้นด้วยครับ อิสรภาพทางการเงินที่เราได้จากความเข้าใจตัวเอง แล้วก็การมีวินัยเนี่ย มันเปิดโอกาสให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้จริง ๆ นะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนให้กลับมาทบทวนตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะ ว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเงินเรื่องไหน ที่อาจจะกำลังเป็นเหมือนสมอที่คอยดึงความคิด หรือกำหนดการตัดสินใจทำการเงินของเราอยู่เงียบ ๆ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้